บันนี่เรือนี้มันเจ๋งมากเลยน่ะ ขับเร็วเวอร์น่ะ มันเป็นเรือข้ามสอง
อ่าบันนี่เป็นคนขับเองแหละ
อ๋อ
เอ๊ะ
อ๋อ เอ๊ะ ฉันว่ามันเป็นเรือควบคุมอัตโนมัตินะเธอจะไปขับได้ยังไง
อ้าว หลอกเหรอก็คิดว่าบันนี่ขับเองซะที่ไหนได้ให้ตายเถอะเป็นเรือควบคุมอัตโนมัติ
เออเออ เทียบท่าแล้วเทียบท่าแล้ว
โอเคเราถึงแล้วชายเกิลวันนี้เรามาทำอะไรกันนั้นเนี่ย
วันนี้เรามาสำรวจเกาะกัน เห็นเขาว่า
เกาะกันนี่คือชื่อเกาะหรอกเหรอ
อ่าไม่ใช่นะ ฉันหมายถึงว่าเราสองคนมาสำรวจด้วยกันน่ะประมาณนี้
อ้าโอเคหาดทรายขาวทุ่ง ท้องฟ้าสวยมะพร้าวเป็นพวง
แก้ว
อื
<laughs>
มนี่มันเกาะแก้วพิสดาร
เกาะแก้วพิสดาร
ไม่ใช่
เออเกาะ
พูดไปเรื่อย <laughs> แต่ที่รู้ๆคือเกาะนี้สวยมากเลยนั่นเนี่ยเรามาพักผ่อนกันเหรอชายเกิลครั้งนี้น่ะ
<laughs> ถ้า ใช่เลย
โอ้ให้ตายเถอะชายเกิลฉันว่าเธอลืมภารกิจหลักของเรานะเราไม่ได้มาพักผ่อนนะ
ว่าแต่ เออเราต้องมาตามหา
เรามาหาสัตว์ในตำนาน
ใช่เลยแล้ว
มันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะเรื่องพวกนี้น่ะ
ฉันดูแล้ว ฉันดูแล้วมันแบบว่า เออ ละเอียดนิดนึงนี่คือตำนานหรือเปล่า
ใช่ เริ่มประชุมได้ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วไม่มีใครเลยว่าแต่ทำไมเกาะนี้ถึงไม่มีคนเลยแฮะทั้งทั้งที่สิ่งอำนวยความสะดวกมันดูจะสะดวกสบายขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครอยู่บนเกาะแห่งนี้เลยนะใช่ก็เราไปสำรวจเกาะนี้กันก่อนดีกว่า
<laughs> ไม่มี ใช่เลย งั้นไปดูเกาะกันดีกว่า แต่มันแปลกจริงที่แบบว่าที่นี่มันไม่มีคนน่ะ เอ๊ะ
โอ้ตรงนี้มีประตูกั้นเปิดได้ด้วยน่ะ
เอ้ย แต่มันก็ดูไม่ได้มีร่องรอยที่แบบมีใครโดนทำร้ายหรือแบบสเปะสปะกระจัดกระจายอะไรเลยทุกอย่าง
ทุกอย่างอยู่ดูดีดูสงบนิ่ง
ดูดี
มีบ้านด้วย
โอ้บ้านพักรับรอง
มีสถานที่ลงจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ว้าว ดีงาม เฮ้ยฉันว่าวันหลังน่ะ
ฉันว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ
เธอขับเฮ
ฮึบ กระโดดเข้าบ้าน
ลิคอปเตอร์มาที่นี่ก็ได้นะ
โอเค
เจอเพิ่ม
โอ้บ้านโล่งมากชายเกิล
เจอ เจอเอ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 อ
ประตูหน้าบ้านเปิดได้ทำไมเธอไม่เข้าทางนี้
อาฉันก็กระโดดเข้าตามเธอ
อ๋อ มีสระว่ายน้ำน่ะ วันนี้ว่ามันทำแม่งทำแม่งแต่นะที่นี่แบบแทบจะเป็นเกาะร้างไปแล้วน่ะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่มันยังดูใหม่อยู่เลย
ร้างยังไงใหม่หรือผู้คนเพิ่งอพยพ ทุกอย่างมันแบบยังดูดีสุดอะไรสุดไม่มีฝุ่นมีฝุ่นอะไรทั้งนั้นน้ำพุก็ยังไหลอยู่น่ะ เห็นไหม
จริงด้วยชายเกิลเดี๋ยวเราไปสำรวจอีกเกาะหนึ่งดีกว่าเผื่อผู้คนจะย้ายไปอยู่อีกเกาะหนึ่งน่ะเกาะนี้อาจจะเป็นสถานที่ตากอากาศของใครสักคนก็ได้
เออ เออ โอ้จริงด้วยแฮะ
โอเค ลงทางนี้วับ
เออ โดดลงอย่างเร็วงี้
ไม่ได้ชายเกิลเดี๋ยวจะไม่ทันเรือน่ะ
โอเค
เรือมาแล้วเรือมาแล้วนู่นนู่นนู่นวิ่งเร็ว
เออ รีบรีบรีบเลย โอ้ โอ้เรือมาจอดเทียบท่าเรือมาจอดเทียบท่า
เรือมาพอดีเรือมาพอดีชายเกิล
โดดลงโดดลงเรือเออเออมันมาเพื่อรับเราโดยเฉพาะ
ฮึบ ผู้โดยสารนั่งเรือดีๆนะเดี๋ยวบันนี่จะขับเรือไปแล้ว
เจอ <laughs> เธอขับตรงไหนเธอขับกี่โมง
ขับอยู่
แค่เลย เราจะไปเกาะไหนกันต่อนี่
โอ้ถึงแล้วนี่มันเกาะใหญ่
โอ้เกาะนี้ดูสิบันนี่มันมีเหมือนแบบปราสาทด้วยนะโอ้ฉันลืมลงเฮ้ยเออดีนะโดดลงทัน
แต่ว่า มันก็ดูเงียบปกติเหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วแหละ
จริงด้วยเกาะมันดูร้างแปลกๆนะ ฉันว่า เราเข้าไปสำรวจในเกาะกันเถอะ
โอเค เอาบันนี่เธอหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังวิ่งมาหลังไวๆอยู่เลย เออ ไว
เฮ้
ไวจริง <laughs> เป็นกระต่ายตัวเล็กกระโดดไวแฮะ เชิบเชิบ เราไปสำรวจเกาะกันเถอะเฮ้ยฉันชอบเกาะนี้อยู่นะถ้าเรามาตั้งรกรากที่นี่ก็คงจะดี
มันล็อกนะชายเกิลเข้าไม่ได้เลยแฮะ
เอ๊ะหรือว่ามันมีประตูให้เปิดได้ทางไหน
แทบจะไม่มีคนอยู่บนเกาะนี้เลยนะน้ำตรงนี้ก็แห้งไปสักพักใหญ่แล้วจากการที่ส่องไฟดูอืม ไม่มีรอยน้ำอยู่แต่ประตูทุกบานก็ล็อกมันเกิดอะไรขึ้นนะแต่พริกกับผักยังสดอยู่เลย
โอ้ ฉันว่าเขาเข้า
ฉันว่ามันต้องมีเงื่อนงำอะไรแปลกๆทำให้เกาะตรงนี้กลายเป็นเกาะร้างไปเป็นไปได้มากที่สุดก็คือว่ามันต้องมีเชื้อโรค
ไป
และผู้คนก็เลยขึ้นเรือลำนั้นหนีไปหมด
โอ้จริงด้วย
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ซึ่งก็คือ
ไม่มีใครอยู่บนเกาะนี้
อ่ะถูกต้องอันนี้เป็นความจริงที่สุด
น้ำทะเลยังใสหาดทรายยังขาวมะพร้าวยังสวย
เออน้ำมะพร้าวก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม
ถูกต้อง
โอเค เอ้ย หรือเราพลาดอะไรไป
มันล็อกที่ชายเกิลดูสิมันที่พยายามจะเปิดนะลูกบิดประตูน่ะ
เอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปิดได้เปิดได้แล้วโอ้เธอสะเดาะกรเก่งมาก
โอ้ เปิดได้แล้ว โอเค
โอ้ฉันว่างั้นคืนนี้เราพักที่นี่กันก่อนก็ได้ไหนๆเราก็เข้าได้แล้ว
ได้งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะชายเกิล
เออเดี๋ยวก่อนสิยังไม่มืดเลย
โดดดึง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 
โอ้ยโซฟาดูเด้งดึงดีจัง
ดึงดึงเตียงเด้งดึงเตียงเด้งดึงฮะนอนนี่ดีกว่า
เออยังไม่มืดเลยนะไปหาเรื่องสนุกสนุกเล่นต่อดีกว่า
อ้าว ได้ได้ได้ <laughs> ก็ เรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าเกาะนี้เป็นของเรา
ใช่ ที่นี่เป็นของเราทั้งหมดเพราะไม่มีใครเลย
เย้ ยึดหมดยึดหมดยึดหมดฮ่าโอ้มีไร่มะม่วงไม่ใช่ไร่องุ่นด้วยเย่วิ่งเล่นเกาะของเราเกาะของเรา
ว้าว
ว้าวว้าวว้าวมีโบสถ์ด้วยเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
เจ้าโอ้โอ้
โบสถ์ล็อกแค่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เอ๊ ล็อกกันหมด
เกาะนี้เป็นของบันนี่นะทุกคน เย่เย่เกาะบันนี่เย่เย่ เกาะบันนี่
เออ เป็นเกาะของเธอและเกาะของฉัน
เกาะของเรา
เอ๊ะ เย้
โอ้
เออเออเออ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออแผ่นดินไหว
ฉันก็ต้องลงไปข้างล่างเราอย่าอยู่บนยอดเขา
เย้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เร็ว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 วิ่ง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 เราต้องอย่าอยู่บนยอดเขาต้องไปข้างล่าง
หลบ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 
หลบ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 ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ โอ้โอ้ โอ้วันนี้เธอระวังก้อนหินร่วงใส่มันขยับไม่หยุดเลย
มันยังสั่นอยู่อีกเหรอ
ใช่
เอ๊ะ เออ
เออ
เอ๊ะตอนเรามามีก้อนหินนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ฉันไม่ได้สังเกตแฮะหรือเกิดจากแผ่นดินไหวเมื่อตะกี้ก้อนหินมันเลยหลุดออกมาน่ะ เออ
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 มันทำแม่งทำแม่งแล้วนะเนี่ย
เออ เออ เออ
เออก็หรือแผ่นดินไหวเมื่อกี้ไปปลุกเหล่าพวกนี้ หรือว่ามันตื่นตั้งแต่แรกแล้ว
เออเออ
ก็เลยทำให้ไม่มีคนอยู่บนเกาะนี้น่ะ
หรือว่ามันจับตาเราอยู
วิ่งชายแก้วก่อนที่มันจะไล่เรา
่ ฉันว่ามันจับตาดูเราอยู่นะ
วิ่งวิ่งวิ่งมันจับตาดูเราอยู่
เรือ
โอ้มันมาแล้วเรืออยู่ไหน
บันนี่เรือเรือไม่มารับนะอ้อไม
อ้าววันนี้โดน่
โอ้โอ้
ตายตาย
โอ้ตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะจะจะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยว่าตายแล้ว
หนีหนีชายเกิลหนีเร็ว
บุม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 ฉันข้ามมาอีกฟากหนึ่งโอ้ยมันลงน้ำตามฉันมาบ้านนี้เข้าได้ไหมเออโอ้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 
โอ้ชายเกิลไม่รอด ได้อยู่บันนี้ได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ ชายเกิลมา
เออเออ
โอเค ว่ายว่าย
เราจะต้องว่ายน้ำข้ามไปเหรอ
นี่ หนีไปอีกเกาะ
นี่มัน เกาะ หิน เกาะเกาะหินอะไรนะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ไปก่อนจ้า
สบายไปกันนะเนี่ย โอ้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 ฟื้นแล้วฟื้นแล้วนี่มัน เฮ้ยฉันว่านะบันนี่ เราเราอาจจะเจอมันแล้วก็ได้โอ้ โอ้ทำไมบันนี่เลือดเธอลบสองพันเก้าน่ะ
ไม่รู้ เฮ้ แต่ที่รู้เราหนีมาเกาะนี้เราไม่โดนอะไรแล้ว
โอ้ จริงด้วยเฮ้ย หรือว่านี่มันคือสัตว์ในตำนานที่เราตามหา
เออใช่แฮะได้ถ่ายรูปไปไหมชายเกิลเมื่อกี้
เออไม่ทันนะตกใจก่อนวิ่ง
มันยังอยู่ตรงไหนน่ะ
หนีโดนฟาด
ส่อง
มันอยู่กลางเอ๊ะ
ไม่เห็นแล้วน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะมันอาจจะซ่อนตัวกลับเป็นก้อนหินเหมือนเดิมแล้วก็ได้
โอ้โหตายแล้วมันคือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราต้องเอาเรื่องนี้ให้ชาวโลกได้รู้
ใช่กลับเมืองซันไซซิตี้เมื่อไหร่ต้องไปประกาศ
แต่เราไม่มีหลักฐานเลยนะ
เอ๊ะฉันว่างั้นเราต้องอยู่ที่นี่กันอีกสักพักเพื่อเก็บรูปน่ะ
เก็บรูปใช่แล้วถ้าเราเอาเจ้าตัวเล็กขโมยกลับบ้านไปได้ โอ้โห เราก็จะลงข่าวหน้าหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่เลยตัวเล็กไหนนะ
ไม่รู้ หาตัวเล็กสักตัวหนึ่งที่เป็นก้อนหินที่เดินได้น่ะ
เอ้ยจริงด้วยเออเออฉันว่าไม่ว่ามันมีตัวใหญ่มันก็ต้องมีตัวเล็กน่ะ
ใช่ไหม
โอเคเก็บใส่กระเป๋าเข้าไป <laughs> แล้วเราจะเออ
เออฉันก็ฉันว่าฉันเจอ ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
เรากลับบ้านได้ไหม
เออ ตัวเล็กที่แบบเออเออตกใจ
ว้าย
บึบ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 เล็กที่ไปขอเล็กเท่าไหร่นะ
เออโอเค
เออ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 
โอเคเรื่องนี้น่าจะต้องเป็นความลับต่อไปนะ
เออใช่
รู้แล้วว่าทำไมทุกคนถึงย้ายบ้านหนีไปขึ้นเรือยอชต์กันหมด
ใช่ นะสิ ฉันว่าเราก็ควรไปด้วยไหม
ก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นนะ